นะครับวันนี้โมตาดวันหยุดนะครับก็อาจจะนอกเรื่องกันหน่อยนะครับ ก็เที่ยวป่ามานะครับ หยุดยาวสี่วันก็ เก็บรังนกได้นะครับ เอ่อ เก็บรังนกได้ก็เป็นรังนกเก่านะครับ ก็ไป ลุยป่ามานะครับพอดีเจออย่างนี้ก็เลยแปลกๆหน่อยก็เลยมาถามผู้เฒ่าผู้แก่ ก็มาดูตามคลิปดูด้วยนะครับก็ แบ่งปันนะครับเผื่อเราไปเที่ยวป่าเที่ยวภูเขาวิบากไป นะครับก็ไปเจอรังนกนะครับอ่ารังนก รังนกมีของดีด้วยนะครับอ่าของดีนั้นก็จะเป็น อ่าเหมือนกับ เส้นผมนะครับ เส้นผมนางไม้ หรือว่าเครือสาวหลงนะครับ หรือว่าเครือเขาหลงที่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น นะครับ มาพูดคุยให้ฟังนะครับก็ศึกษาข้อมูลมาพูดคุย นะครับขึ้นอยู่กับวิทยาจารย์นะครับในการรับชมรับฟังขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อ ก็จะแบ่งปันนะครับ โอ้ เขาบอกว่านะครับไม่ใช่ว่าจะสาวหลงอย่างเดียวขาขายนะครับเป็นกิจการ นะครับได้หมดนะครับแต่เขาได้มาก็จะ ทำการบูชาไว้ นะครับมันอยู่ในรังนกเลยนะครับ อยู่ในรังนกเลย นะครับก็เลยจะดูแลไว้นะครับเป็นเหมือนกับเส้นผมนะครับจะให้ดู นะครับเหมือนกับโคนนะครับนกก็จะ ไปจิกมานะครับ ที่ศึกษาดูก็จะเป็น เส้นผมตัวตัวเมียนะครับ ตัวเมีย นะครับดูยังไงว่าเหมือนเส้นผมเพราะว่ามันเหมือนกับมีมีมีรากของผมด้วย นะมีรากของผมจุดขาวๆอยู่ที่ปลายเลย อ่าจุดจุดจุดนะครับอยู่ตรงนี้มันจะมีรากของมันนะนะครับเป็นเอกลักษณ์เหมือนกับเส้นผมเลย นะครับ ที่ดูก็เหมือนกับเส้นผมนางไม้เขาว่า นะครับ นะ มันจะมี เครือเขาหลงตัวผู้ตัวเมียไว้อย่างนั้นนะครับถ้าเป็นตัวผู้นั้นจะเป็นสี สีแดงนะครับสีน้ำตาลสีแดง ตัวเมียนั้นก็จะเป็นสีดำที่เราเห็นอยู่ นะครับ อันนี้ถ้าไปเจอก็รักษาไว้นะครับบางคลิปอาจารย์เพิ่นบอกว่า ขึ้นเขาไปสิบลูกก็ยังไม่เจอเลยนะครับอย่างนี้ นะครับยังไม่ค่อยเจอ นะครับไม่รู้ว่านกเป็นรังนกของอะไรก็ไม่รู้นะครับมันเป็นรังนกเก่า นะครับอยู่ในป่ายางโน่นนะครับก็เลยเจอก็เลย ถ่ายคลิป นะครับเผื่อผู้รู้ นะครับจะได้มาคอมเมนต์ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีความรู้ด้านนี้ก็ เห็นว่ามันเป็นของแปลกหน่อยนะครับแล้วก็เป็นของดีด้วยนะครับเป็นของดี นะครับจะได้เก็บรักษาไว้ทำมาค้าขาย นะครับทำมาค้าขาย นะครับ ก็จะให้น้องเขาเก็บไว้ นะครับ มันแปลกๆแล้วก็ นี่ประสบการณ์ของตัวเองก็คือน้องเอามาแล้วก็เมื่อวานนี้เอาใส่ในโทรศัพท์ สามสี่เส้น เอาใส่ในโทรศัพท์ซองซองซองเคสโทรศัพท์ ไว้สามสี่เส้น หลังจากนั้นก็วางโทรศัพท์ไว้หลายเครื่องห้าหกเครื่อง นะครับก็มีญาติมาเล่นด้วย นะครับเล่นด้วยช่วงเวลาวันนี้ละ นะครับ ก็เวลาประมาณ สองโมงเช้าสามโมงเพิ่นจะออกไปสวนไปไร่นะครับมาก็ แวะมาเล่นดูว่าลูกสาวตัวเล็กอยู่ที่นี่ไหมนะครับก็มาเล่นกับลูกสาวผมอยู่ที่บ้าน นะครับก็ด้วย อิทธิฤทธิ์อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ ทำให้โทรศัพท์นั้นหลงติดมือเพิ่นไป นะครับไปแล้วอยู่ในใต้เบาะก็หากันชุลมุนตั้งแต่สามโมงเช้าจนถึงบ่ายสอง นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ นะครับขึ้นอยู่กับความเชื่อ ใส่ในโทรศัพท์โทรศัพท์ยังหลงลืมเลย ยังหลงเจ้าของไป นะครับ อ่าพ่อ คน อ่าพ่อคนนั้นก็เอาโทรศัพท์ไปใส่ใต้เบาะแล้วก็ขี่รถไปนา ไปถอนก้าโดกก้าอยู่ทุ่งนาเฉยนะครับทางนี้ก็หากันชุลมุน นะครับสำคัญด้วย นะครับเผื่องานโทรเข้า นะครับ เป็นโทรศัพท์น้องนะครับน้องทำงานเกี่ยวกับขนส่ง อันนี้ก็ เจอแล้วนะครับก็เลยพูดคุยกันเฮ้ยเป็นเพราะเอาเครือเขาหลงใส่ไหม อันนี้ก็ ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับก็เลยมา แชร์นะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไปขึ้น นะครับบูชานะครับเอามาเอาเอามาแล้วก็ยังไม่ได้เห็นอิทธิฤทธิ์ของมันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงก็เลยมาศึกษาดูวันนี้ก็ เจอแล้วนะครับเจอกับตัวเองนะครับเขาว่า ตัวผู้เนี่ยมันจะหาง่ายสีแดงนะครับแต่ตัวดำมันจะหายากตัวเมีย แต่ถ้าตัวผู้กับตัวเมียมาอยู่ด้วยกัน นะครับอิทธิฤทธิ์ยิ่ง แรงขึ้น แต่ถ้า นะครับ หานี่ก็คือเส้นผมนี่จะเป็นตัวเมียเนี่ยมันจะหายาก สำหรับผู้ รู้นะครับเขาคุยให้ฟัง ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับเพิ่นจะ มีความรู้ด้านนี้เครือเขาหลงนะครับใครที่ขึ้นป่าขึ้นเขาไปแล้วข้ามไปแล้วหรือลอดไปแล้วจะทำให้หลงป่าหลงเขา นะครับหลายวันถึงจะออกมาอย่างนี้ นะครับ คนที่เล่นเครื่องรางของขลัง นะครับเพิ่นบอกว่าถ้ามีนะครับให้เก็บรักษาไว้ให้ดี นะครับเก็บรักษาไว้ให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น ทำกิจการค้าขายนะครับนะครับ นะกิจการธุรกิจนะครับมีไว้จะดี นะครับก็เลยมา แชร์ประสบการณ์เรื่องโทรศัพท์หาย <laughs> เพราะเครือเขาหลง <laughs> อันนี้เรื่องจริงเลยนะครับเรื่องจริงนะครับอันนี้ ขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ละบุคคลนะครับอันนี้ก็ฝากคลิปนี้ นะครับเพียงเท่านี้โอเคนะครับ